จะมารีวิวนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ของ Zoom นะครับ ตัว home ที่ทำที่บ้าน พอดีผมไปซื้อมานะครับ คุณหมอเขาแนะนำมาสองตัวนะครับ ก็จะมีตัว Day White กับ Night White นะครับ ส่วนตัว Day White มันจะมีสูตรอยู่ที่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวไฮโดรเจน มีความเข้มข้นมากกว่าตัวสีดำ ตัวสีดำจะเป็นสูตรของคลาวไมล์มันจะมีอยู่สามสูตรนะครับ ให้เราเลือกก็คือ สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเลือก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะมีความเข้มข้นสูงสุดนะครับ แล้วก็แต่ละสองตัวนี้ เวลามันจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับผม ตัว ตัวที่เป็น Day White นะครับ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เราใส่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที แล้วในส่วนของตัวที่เป็นตัว Night White นะครับ Night White เราจะใส่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ เราใส่ตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้นะครับ ในหนึ่งกล่องนะครับ มันจะมีอยู่ที่ สาม syringe syringe หนึ่งมีหกขีดนะครับ นี่ครับ มีหกขีด หนึ่งขีดนะครับ เราบีบออกมา ใช้ได้ทั้งล่างและฟันล่างและฟันบนนะครับ แล้วก็เราบีบบีบมาแบบไม่ต้องบีบเยอะนะครับ บีบแบบประหยัดนะครับผม บีบจุดด้านหน้าของฟันนะครับ แตะแต้มไปนะครับ แต้มเนี่ยครับ ด้านหน้าตามรอยยิ้มของฟันที่เรายิ้มออกมาครับ เนี่ยครับ ว่าเรายิ้มมุมปากเราถึงไหนนะครับ แล้วเราก็เอาปลายปลายของทิปเนี่ยครับ เกี่ยด้านหน้าบางๆ เกี่ยไปครับ ให้ครบทุกซี่นะครับ ให้ครบทุกซี่เลย นะครับ แล้วเราก็ใส่ทิ้งไว้ คาบทิ้งไว้ตามตามตามที่คุณหมอแนะนำว่าแต่ละสูตรควรจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วในส่วนของของผมตัวนี้ก็ใช้ตัว ตัวคลาวไมล์เพราะว่าฟันของผมค่อนข้างจะสึกนะครับ ผมก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ หรือว่า นะครับ แล้วก็ใส่ใส่ทิ้งไว้ได้เลย ฟันเราก็จะสวย นะครับ